ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มานั่งเฝ้าบ่อครับ บ่อเดิมครับ แต่ว่าย้ายที่มาคราวก่อนนั่งอยู่ ใต้ต้นไม้ต้นนั้นนะ รอบนี้ย้ายมาฝั่งนี้ดูครับ นั่ง ซุ่มใต้กอไผ่ครับ พอดีมีไม้ไผ่ล้มมาพอได้พาดยิงนะ ติดตามดูครับว่าวันนี้จะหมานไหมครับ ลมค่อนข้างแรงครับ โดนครับ ร่วงลงน้ำครับ โดนอีกครับ ครับนกเขาใหญ่ครับ มาร่วงในน้ำพอดี ระยะ 40 เมตรครับ เดี๋ยวขอลงไปเก็บก่อนนะครับ ส่วนนกเจ้าอยู่นู่นครับ ช่วง ดอกบัวตรงนั้นนะ กลางบ่อเลยครับเดี๋ยวต้องไปหาไม้มาเกี่ยวครับ เก็บแล้วครับกว่าจะได้ ครับนกเขาใหญ่ ระยะ 40 เมตรครับ ส่วนอันนี้ ระยะ 30 เมตรครับ ยิงต่อกันเลยครับยิงนกเขาเสร็จ นกเจ้าเข้ามาครับ ได้2ตัว เงียบเลยครับไม่เห็นเข้ามาอีกเลยครับ เดี๋ยวย้ายที่กันครับ โดนครับ นกเขาไฟครับ ครับ มารอบนี้เขาเกี่ยวข้าวออกแล้วครับ ยิงร่วงลงก็หาง่ายครับ นกเขาไฟครับ เข้าต้นคอครับ ครับ ยิงอยู่ต้นนี้ครับ ระยะ 40 เมตรครับ ครับ เรียบร้อยครับ